สวัสดีค่ะ สวัสดีวันลอยกระทงนะคะ ลูกค้า โอ้โห ตอนเย็นเนาะ ก็
วันนี้วันเพ็ญ
วันเพ็ญเดือน 12
อ่า คือมันเพ็ญอย่าเป็นเมนก็พอ
นี่ <laughs> ก็ก่อนอื่นเนาะวันนี้ก็มาเจอกับปุ้ยนะคะ ในรอบ5 โมงเนาะวันนี้ก็มาไลฟ์สดแทนพี่ขวัญนะคะ ก็ไม่รู้จะไลฟ์รถอะไร แต่ก็มาเหมือนเดิมเนาะก็ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ เห็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะเราก็จะอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ หรือว่าใครที่ผ่านหูผ่านตาเห็นคันไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้เนาะเดี๋ยวแวะพาดูพาชมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอกดไลค์กดแชร์ก่อนเนาะก็ยังไง ใครที่เข้ามาแล้วหารถยนต์มือสองอยู่ ไม่รู้จะไปที่ไหนนะคะ ฝากด้วยเนาะที่โชว์รูม Kitsadagoodcar นะคะ ปืดปืดปืด เอาลืมเลยลืมเลย ก็ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากด้วยฝากด้วยฝากกดไลค์กดแชร์เนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้ก็จะพาไปดูเป็นรถอะไรนั้น ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาไปดูรถ7ที่นั่งนะคะรถอเนกประสงค์เนาะแบรนด์ตลาดนะคะ ราคาหั่นครึ่งประหยัดมากๆนะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้ว ใกล้จะวันหยุดยาวแล้ว ใครที่หารถครอบครัวไว้ใช้งานเนาะอยากได้รถครอบครัวนะคะ ขับเดินทางออกต่างจังหวัดขนของบรรทุกของคนในครอบครัวหลายคนนะคะ ออกต่างจังหวัดไปเยี่ยมญาติพี่น้องเนาะก็ยังไงฝากด้วยนะคะ วันนี้มีรถ7ที่นั่งมาฝากกันเนาะ อ่ะ เข้ามาแล้วก็ทักทายทุกคนนะคะทักทายทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทักทายทุกคนนะคะ วันนี้จะพามาดูเป็นรถ7ที่นั่งเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเดินชมกันนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วเห็นรถผ่านหูผ่านตา อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักทายกันเข้ามาเนาะอันนี้ก็จะเป็นรถกระบะหัวเดียวนะคะ ตัวนี้เป็นตัวนิสสันเนาะ นิสสันตัวนี้ก็จะเป็นรถเก๋งซีดาน4ประตูขนาดใหญ่นะคะ เป็นรถนิสสันเทียน่าเหมือนกันตัวนี้ราคาแบบโอ้โหราคาไม่ถึง 300,000 นะคะคันนี้ ราคาไม่ถึง 300,000 บาทนิสสันเครื่อง 2,000 นะคะ ตัวนี้ นิสสันเครื่อง 2,000 ปี 2012 289,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นตัว มาในส่วนของรถกระบะเนาะมาในส่วนของรถกระบะหัวเดียวเผื่อใครอยากได้ไปขนของบรรทุกของนะคะ ก็ไปใส่คอกเหล็กใส่หลังคาเพิ่มได้เนาะ บรรทุกของได้เยอะนะคะ ความอึดความทนนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยนิสสันนาวาร่านะคะ สวัสดีค่ะพี่อากาศแสงสว่าง สวัสดีค่ะ สนใจรถรุ่นไหนคอมเมนต์รายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะวันนี้อาจจะไม่ได้พาดูรถตู้เนาะหรือใครที่สนใจเป็นรถตู้เตี้ยตู้สูงคอมพิวเตอร์หลังคาสูงนะคะตอนนี้เรากำลังมีรถมาเยอะมากๆนะคะทยอยมาแล้วใครที่หาอยู่นะคะแล้วก็ฝากข่าวดีประชาสัมพันธ์สำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะหรือลูกค้าที่อยู่ในเขตกรุงเทพปริมณฑลนะคะรถตู้คอมพิวเตอร์นะคะปีใหม่ๆเนาะเริ่มต้นนะคะอาจจะเป็นปีประมาณสัก 16-17 เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารให้อีกทีตอนนี้มีรับทำป้ายเหลืองแล้วนะคะลูกค้ามีรับทำป้ายเหลืองแล้วใครที่หารถตู้ทำป้ายเหลืองอยู่ก็ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เนาะ 0832222203 นะคะก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะคะเดี๋ยวให้พี่ขวัญมาอัปเดตให้ฟังอีกทีเนาะอ่ะ ไปมาเรื่อยๆ สวัสดีค่ะพี่ชนาทิพย์ มีผ่อนไม่เกิน 5,000 ไหมก็มีนะคะผ่อนไม่เกิน 5,000 ก็จะเป็นพวก Mazda โฉม 5 ประตูปี 2010 เนาะราคา 199,000 บาทนะคะรถสวยสีขาวผ่อน 4,000 กว่าบาทนะคะแล้วก็จะมีเป็นพวก Altis พวก Vios นะคะปี 0405 เนาะ มาใน 2 คันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Nissan March นะคะ Nissan March ปีใหม่ไม่น้อยเนาะปี 20-21 นะคะตัวนี้ ลูกค้าที่หารถประหยัดน้ำมันอยากได้รถเล็กๆกระทัดรัดไว้ใช้งานนะคะผ่อนสบายๆน้ำลายหกยาวสูงสุด 84 เดือนนะคะตัวนี้นะคะไม่ได้ไลฟ์สดนานลิ้นพันกันเลยเนาะก็ยังไงขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ <laughs> ตัวนี้นิสสันมาร์ชนะมาในส่วนตัวนี้นะคะใครที่ชอบเป็น Mazda 2 ตัวนี้เครื่องดีเซลนะคะปี 2018 เนาะ 479,000 บาทนะคะลูกค้าตัวนี้ได้เครื่องดีเซลนะคะ เป็นโฉม 4 ประตูนะคะเป็นโฉม 4 ประตูสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะใครที่สนใจเป็นรถรุ่นไหนเนาะตัวนี้ก็จะเป็นเบนซ์นะคะตัวนี้อัปเดตเข้ามาใหม่นะคะ2คันนี้จะเป็นเบนซ์แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นรถ SUV รถครอบครัวนะคะตัวนี้เป็น Mitsubishi Space Wagon นะคะลูกค้าใครที่หาอยู่เนาะใช้งานดีประหยัดทนทานนะคะลูกค้าเป็นรถ7ที่นั่งนะราคาไม่แพงโอ้โหภายในบอกได้เลย ตัวนี้รู้สึกจะเป็นปี 09 มั้ง นี่ใครที่สนใจนะคะหรือว่าหาอยู่เนาะเป็น Mitsubishi Space Wagon นะคะลูกค้าตัวนี้ จัดไฟแนนซ์ก็ได้เต็มนะคะผ่อนได้นานสูงสุด 72 เดือนเนาะภายในเป็นเบาะหนังดำนะคะเป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ สวัสดีค่ะทำคลิปรีวิวรายละเอียดเชฟคูดหน่อย สวัสดีค่ะพี่วัยวิทย์ ทำคลิปรายละเอียดพีอูดเหรอคะ เดี๋ยวถ้าเราเจอพีอูดเนาะเดี๋ยวเราทำคลิปรายละเอียดให้นะคะ ฝากติดตามเนาะฝากติดตามเนาะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Honda Jazz นะคะ ลูกค้า Honda Jazz ปี 2019 ราคาอยู่ที่ 549,000 บาทนะคะ 549,000 บาท ปี 2019 เนาะแล้วก็ตัวนี้ในส่วนของรถพรีเมียมขนาดใหญ่นะคะ ออกห้างล้านกว่าตอนนี้ราคาเหลืออยู่ 499,000 บาทเนาะตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะ ปี 2014 ไฮบริดปี 2014 ทำไมถึงขาย 499,000 บาท มันเป็นตัวไฮบริด อันนี้บอกลูกค้าตรงๆเลยนะ รถสภาพดีไม่มีชนสภาพเดิม แค่ไมล์เยอะ ไมล์เขาใช้งานเยอะวิ่งออกต่างจังหวัด ราคาเขาเลยขายถูก
กินประหยัดว่างั้นเถอะ
มันประหยัดก็เลยวิ่งออกต่างจังหวัด
เออ
คือเรียกง่ายๆว่าลูกค้าเจ้าของรถคันนี้คือเขาดูแลวิ่งดูงานต่างจังหวัด ใช้งานต่างจังหวัดทุกวัน
อืม
เลขไมล์ก็เลยเยอะ บางคนอาจจะสงสัย อ้าวทำไมปี 2015 เนาะ โทษทีปี 2015 ตัวไฮบริด 499 ทำไมถึงขายถูกจังบอกไปแล้วนะคะว่าไมล์เยอะนิดนึง
ลูกค้าบอกว่าอยาก ทำคลิปรีวิวเชฟคูดให้ดูหน่อยได้ไหมครับ อยากรู้รายละเอียดรถ
อ่ะ เชฟคูอยู่ตรงไหน
ทำคลิปให้ดูหน่อยเขาบอก
ทำคลิปเนาะทำคลิปได้
ใช่
อ่ะแล้วก็มาในส่วนตรงนี้นะคะรถกระบะเนาะรถกระบะเราก็มีหลายคันมากตัวนี้ก็จะเป็นเชฟโคโลราโดนะคะตัวนี้รู้สึกจะเป็นปี 16 หรือปี 17 เนาะตัวนี้
รีวิวขึ้น YouTube นะให้ดู
แล้วก็ตัวนี้ใครที่หารีโวนะคะเป็นตัวยกสูงเครื่อง 2.8 นะคะลูกค้า Smart Cab นะคะ Smart Cab เครื่อง 2.8 นะคะ Toyota Hilux Revo สีขาวยกสูงคันนี้เนาะถ้าใครสนใจหรือมองดูเป็นเครื่อง 2.8 นะคะ 2.8 ใครอยากได้นะคะ 0832222203 เนาะอ่ะมาเรื่อยๆ
โทรเข้ามาติดต่อ ขวัญนะคะ
<laughs> โทรเข้ามาติดต่อปุ้ยได้เลยโทรเข้ามาติดต่อได้เลยเนาะไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนนะคะ Kitsadagoodcar เรามีให้เลือกมากกว่า 700 คันนะคะลูกค้าถ้าเข้ามาดูใน YouTube ไม่ทันเข้าไปดูได้เลย www ดูรถมือ 2 .com นะคะลูกค้าหรือเข้าไปได้เลยเนาะพิมพ์คำว่า
รถมือสอง .com
Kitsadagoodcar นะคะเราก็จะมีรถให้เลือกเนาะมีโอ้โหรถเก๋งรถ SUV รถกระบะหัวเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูนะคะ
รถเก๋งกระบะปิกอัพรถบ้านรถตู้มีหมดเลยนะจ๊ะ
มีหมดเลย มีทั้งตู้กระบะอลูมิเนียมเนาะใส่ตู้อลูมิเนียม
อืม
cargo box กระบะตู้เย็นทำความเย็นติดลบนะคะหรือว่าปรับเป็นอุณหภูมิก็ได้เนาะหรือใครอยากได้ทำความเย็นติดลบถึง 20 องศาตอนนี้รถตู้เย็นเรามีเยอะมากกระบะเชิงพาณิชย์นะคะ30 กว่าคัน30 กว่าคันกระบะเชิงพาณิชย์นะคะอันนี้เป็นย่อยๆนะคะอันนี้คือจอดไม่มีที่จะจอดแล้วเนาะจอดไม่มีที่จะจอดแล้วมีให้เลือกเยอะมากๆนะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเนาะโทรหาปุ้ยหรือปรึกษารายละเอียดการออกรถเพิ่มเติมได้เลยนะคะแล้วก็อ่ะมาในตัวนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะพาไปดู รถครอบครัวเราแล้วนะคะ ลูกค้าที่ดูอยู่อย่าเพิ่งไปไหนนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ทักทายกันมาได้ ไม่ดูรถก็คอมเมนต์กันมาได้ว่า วันนี้ไปลอยกระทงที่ไหนวันนี้มีพากิ๊กไปลอยกระทงกันที่ไหน หรือใครมีกิ๊กเยอะก็สับรางดีๆนะคะ
อืม
5 โมงไปลอยที่ไหน1 ทุ่มไปลอยที่ไหนเนาะอันนี้ขำๆนะคะ ทักทายกันเข้ามาได้เนาะอ่ะ มาต่อตัวนี้นะคะเป็นกระบะ4ประตูนะคะ เกียร์ออโต้ปี 08 อันนี้เกียร์ออโต้นะคะ ปี 08 ราคา 319,000 บาทค่ะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่เอาไว้ขนของบรรทุกของเนาะหรืออยากได้ไว้ใช้เสริมที่ต่างจังหวัดนะคะ บอกได้เลยน่าใช้มากๆ เครื่อง 3,000 ปี 08 319,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลย นี่อเมร่าประหยัดน้ำมันคือเยอะมากๆนะคะ ลูกค้า เยอะจริงๆ อ่ะ มาต่อมาต่อ ลูกค้าอยากให้ทำเชฟคูดเนาะเดี๋ยว เชฟคูด เราให้หา นี่เลย คือรถกระบะเชิงพาณิชย์เราเยอะมากๆ มีตู้เย็น คันเนาะวันนี้เราจะพามาดู ห้างนะคะ แบรนด์ตลาดเนาะราคาหั่นครึ่งออกห้างเป็นล้านนะคะ วันนี้ราคาเหลือเพียง 600,000 กว่าบาทเนาะสวัสดีค่ะ ติดแบ็คลิส ออกได้ไหม ติดแบ็คลิสออกได้ไหมติดแบ็คลิสออกได้นะคะ ติดแบ็คลิสออกได้ค่ะ ลูกค้าอยู่ที่ว่าลูกค้าติดในเรื่องไหนเนาะปรึกษารายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ ในเรื่องเอกสารหรือว่า ติดแบบนี้สามารถออกได้ไหมมีคนค้ำไหมนะคะ ปรึกษาได้เนาะอ่ะ <coughs> พี่ สามารถ ทิ้งเบอร์โทรไว้ได้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยโทรให้รายละเอียดเนาะว่าลูกค้าติดแบ็คลิสในเรื่องอะไรสามารถออกได้ไหมนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาเนาะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาถึงแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาในส่วนของรถกระบะ SUV เนาะ อันนี้ก็ มานำเสนอในรถครอบครัวนะคะเผื่อลูกค้าที่หารถไว้ใช้งานเนาะอาจจะแบบใกล้จะสิ้นปีแล้วโบนัสออกแล้วอยากได้รถครอบครัว ขับกลับต่างจังหวัดนะคะ ขับกลับต่างจังหวัด ขนของบรรทุกของครอบครัวใหญ่ครอบครัวเยอะ หรือไม่กลับต่างจังหวัด หรือใครที่ชอบออกต่างจังหวัดเที่ยวบ่อยๆ ครอบครัวที่บ้าน 6-7 คนนะคะ อยากได้นี่เลย ทั้ง2คันนี้นะคะเป็น
ไปพรุ่งนี้เห็นมีคนมาเทสคนหนึ่งไม่ใช่เหรอ
Toyota Innova นะคะ เป็นเครื่อง 2.8 ดีเซลนะคะ ลูกค้าตัวนี้ปี 2017 นะคะ แล้วก็ปี 2018 นะคะ มีให้เลือก 2 คันเนาะตัวรองท็อปแล้วก็ตัวท็อปสุดนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูคันนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราดูคันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ สีเหมือนกันตัวเดียวกันนะคะ ลูกค้าแต่ตัวนี้ได้เป็นตัว G นะคะ ตัว G ปี 2017 ราคาอยู่ที่ 679,000 บาท 679,000 บาท จัดเต็มกู้เกิน 0% นานสูงสุด 2 ปีนะคะ ลูกค้าหรือเลือกรับวารันตี 2 ปี 70,000 กิโล
เดี๋ยวสอนให้เดี๋ยวสอนให้
จองน้อย ออกรถน้อย ขับฟรีนะคะ ขับฟรี 90 วัน ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้น 2.79 เนาะ ผ่อนได้นานสูงสุด 84 เดือนนะคะ ลูกค้า ผ่อนได้นานสูงสุด 84 เดือน 679,000 บาท ลูกค้าผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,000 กว่าบาทนะคะ 12,000 กว่าบาท ลูกค้ารายได้ 25,000 ลูกค้ารายได้ 25,000 นะคะ ซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำ ลูกค้าที่รายได้ไม่พอ ลูกค้ารายได้ 15,000 20,000 เนาะ สามารถกู้ร่วมรายได้กันได้นะคะ สามีภรรยาพ่อแม่ลูกเนาะ
โกนหมอยหลายทีม
อ่ะ <laughs> แล้วก็ดูรายละเอียดด้านหน้ากันหน่อยเนาะ ดูรายละเอียดด้านหน้ากันหน่อยนะคะ ตัวนี้ <coughs> ตัวนี้ปี 2017 นะคะ เป็นตัวดีเซลนะคะ ตัวนี้เนาะ เครื่องดีเซล ภาษาอังกฤษเขาอ่านว่าอะไรนะ 2.8 Crysta ใช่ไหม
ใช่
2.8 Crysta ตัว G นะคะ เกียร์ออโต้เนาะ ก็ไม่มีอะไรมากโฉมปี 2017 นะคะ ไฟหน้าดวงใหญ่ไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้านี่เลย เป็นกระจังหน้าใหญ่นะคะ โครเมียม แล้วก็ตัวนี้ตัดสีดำเนาะ กระจังหน้าเงา อันนี้ก็โฉมปี 2017-18 เลย นี่เลยค่ะ มาดูรอบๆภายในตัวรถเนาะ ตัวนี้จะเป็นสีเทานะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะเป็นสีเทานะคะ ดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่าย มีรถกระบะตอนเดียว ผ่อนเดือนละ 4,000 ไหม รถกระบะตอนเดียวผ่อนเดือนละ 4,000 ตอนนี้เรามีวีโก้นะคะ ปี 07 ราคา
จาก็มันคือยังไงเขาเอามารีไซเคิลเอามาทำใหม่อ่ะ
189,000บาท วีโก้ปี 07 189,000 บาทค่ะ
อ๋อ
ลูกค้าผ่อนเดือนละ 4,000 กว่าบาทเนาะ
เอามารีไซเคิล
ผ่อนเดือนละ 4,000 กว่าบาทค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อนะคะ ตัวนี้ในส่วนของแม็กของยางทุกอย่างเนาะ ก็ออกจากโรงงานเดิมๆนะคะ แม็กเดิมนี่เลย ชุดแต่งก็ให้มาแล้วรอบคัน ไฟลงไฟเลี้ยวกระจกมองข้างคือครบ ขอบยางไม่มีแตกหักชำรุดเหมือนเดิมนะคะ นี่เลย <coughs> ด้านหลังตัวนี้เนาะให้ดูหน่อยมีเซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ครบนี่เลยค่ะ เบาะด้านหลังนะคะ ตัว G เนาะ ตัว G ก็จะเป็นในส่วนของเบาะภายในเขา
ผ้า
เบาะตอนที่2มันจะแยกไม่ได้นะคะ มันจะติดกันเลยเนาะ แต่ว่าด้านหลังนะคะ ด้านหลังตัวนี้ก็จะพับเบาะเก็บได้ เดี๋ยวไปดูตัว V ตัว V เบาะแถว2มันจะแยกเป็นทางเดินให้เรา
อื
มันจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ
ม
อันนี้ก็
อ๋อ
ราคาก็ไม่ต่างกันเยอะนะคะ ลูกค้าเนาะ ราคาไม่ต่างกันเยอะ ถ้าใครสะดวกตรงไหนอะไรยังไงก็จัดไปเลยนะ
อื
อันนี้นะคะจะเป็นตัว G นี่ให้ดูเปรียบเทียบได้เลย ไฟเหมือนกันท้ายเหมือนกันนะคะ จะแตกต่างกันที่เบาะเนาะ
อ๋อ G กับ V
ใช่มี G กับ V นะคะใช่แล้ว
อันนี้เบาะผ้านะเบาะหนังด้วย
อ่ะ พอเดี๋ยวเรามาดูตัว V ไปเลยดีกว่าเนาะ เปรียบเทียบกันไปเลย นี่เลยค่ะ ตัว V นะคะ ตัว V ก็จะเป็นเบาะหนัง เบาะด้านหลังพับได้ แล้วก็เบาะตอนที่2ตรงกลางที่ปุ้ยบอกมันจะแยกกัน สามารถแบบเดินขึ้นลงได้ แล้วก็มี จอถอย อันนี้ตัว V นะคะ ราคาต่างกันไม่เยอะนะคะ ดูจากสภาพเนาะ หรือลูกค้าที่ไม่ได้เน้นฟังก์ชันหรือออปชันนะคะ ก็เลือกได้เลยว่าชอบแนวไหน ชอบเบาะผ้าเบาะหนังเนาะ แต่สีเหมือนกัน สเปคเหมือนกันนะคะ ราคาต่างกันอยู่ 10,000 บาทนะคะ ปี 2017 ตัว G นะคะ ราคา 679,000 บาทเนาะ ตัวนี้ปี 2018 ตัว V นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ 689,000 บาทเนาะ 689,000 บาทนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้ำหนึ่ง สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นตัว G เห็นไหม ด้านหลังเขาเหมือนกันหมดนะคะ จะแตกต่างกัน ด้านในพวกเบาะพวกอะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันไหม
ได้ครับพี่
พาไปดูด้านในกันเนาะ
คันไหน
คันนี้ไหม
ป่าได้หมดได้หมด
ไป พาไปดูด้านในกันหน่อย <coughs> เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกัน นี่ตัว G นะคะ ก็จะเป็นภายในของเขาก็จะเป็นภายในเป็นเบาะผ้า เป็นเบาะผ้าไมล์ตัวนี้วิ่งอยู่ที่ เดี๋ยวดูเลขไมล์ให้นะคะ ตัวนี้ตัว G นี่ ตัวนี้ไมล์ 90,000 กว่าโลนะคะ ลูกค้า ออปชั่นภายในก็เหมือนกันจะแตกต่างกันก็คือจะเป็นเบาะผ้าเนาะ เบาะผ้าพวกนี้แล้วก็ ตัว G นะคะ ตัว G จะไม่มีจอถอยนะคะ ลูกค้า ตัว G จะไม่มีตัวถอย แต่พวงมาลัยเหมือนกัน หน้าปัดเหมือนกัน คอนโซลเหมือนกัน แตกต่างกันแค่เบาะผ้า แล้วก็เบาะแถว2เหมือนที่บอก มันจะไม่แยกกันเนาะ มันจะติดกัน แต่ว่าถ้าเป็นตัว V มันจะแยกกัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัว V อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะคะ ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้เนาะ แต่ไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ ไม่ได้ต่างกันเลย ใหม่ ใหม่มาก ภายในเดิมๆเบาะเดิมจากโรงงานนะคะ โอ้โห ด้านหลังนะ มีที่วางแก้วขึ้นแบบไหนเนาะ นี่เลย บอกได้เลยว่าเป็นรถอเนกประสงค์ตัวจริงของแท้มากๆ นิสสันอินโนวา ไอโตโยต้าอินโนวา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นิสสันอินโนวาก็มา
สติสติ
Toyota Innova นะคะ เครื่อง 2.8 Crysta ปี 2017 นะคะ ราคา 679,000 บาท ดูมันเป็นรถอเนกประสงค์มากๆ นี่เลย โอ้โห ที่วางกงวางแก้วเนาะ ด้านหลังตัวนี้ก็พับได้นะคะ เวลาเราขึ้นพับได้นะ ใครที่หาอยู่เนาะ ตรงกลางพับเบาะอะไรพวกนี้คือได้หมดนะคะ อาจจะไม่ได้พับให้ดูนะคะ อาจจะไม่ได้พับให้ดู แต่บอกได้ว่าพับได้นะคะ
ทำไมไม่พาไปดูพี่
ไม่พับให้ดูไม่มีแรงพับ แต่ถ้าลูกค้าอยากให้พับมาให้ดูต้องมาดูที่Kitsadagoodcarที่โชว์รูมต้องมาดูที่โชว์รูมเดี๋ยวพับให้ดูเลย เนาะเดี๋ยวพาลอง test ลองขับได้นะคะ ตัวนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ดอกเบี้ย 0% นะคะ ลูกค้าจองน้อยผ่อนนานขับฟรีนะคะ 90 วันเนาะ
ลองน้อย
ดอกเบี้ยถูก ผ่อน 12,000 กว่าบาทนะคะ ผ่อนสูงสุด 84 เดือนเนาะก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะคันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัว V กันมาเลย ด้านหน้าก็คือนี่เลยไม่ได้แตกต่างกันเลยโฉมเดียวกัน จะแตกต่างกันตรงไฟนิดนึงเนาะตรงไฟนิดนึงนะคะ ไฟก็เหมือนกันหมดเลย
อ๋อนี่เป็นแค่โปรเจคเตอร์นี่ฮาโลเจน
ใช่นี่ค่ะ จะแตกต่างกันตรงไฟนะคะ ตัวนี้จะไฟไฮโดรเจนธรรมดา แต่ถ้าเป็นตัว V จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์เนาะด้านลงด้านล่างไฟจะเหมือนกันคอนโซลด้านหน้าเหมือนกันหมดนะคะ แล้วก็มาในส่วนของแม็กของทุกอย่างนะคะ ด้านข้างเหมือนกันหมดเลย เนาะเหมือนกันหมดเลย ตัวนี้ปี 2018 ตัว V นะคะ ลูกค้าราคา 689,000 บาทเหมือนกัน จัดเต็มฟรีดาวน์ดอกถูกกู้เกินลูกค้าเครดิตดีเอาไปเลยเนาะขับฟรี 90 วันนะคะ ขับจนนู่นแหละผ่อนอีกทีเดือนกุมภามีนาค่ะ ลูกค้า ผ่อนอีกทีเดือนกุมภามีนาเนาะจอง 1,100 บาทนะคะ มีโปรโมชั่นจนถึงวันที่ 20 เนาะออกรถน้อยนะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์ได้เลยนะ ถ้าใครสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมปุ้ยได้อ่ะเดี๋ยวมาเรื่อยๆค่ะ มาดูด้านข้างหน่อย มาดูด้านข้างหน่อย ดูด้านข้างด้านหลังคือมันเหมือนกันหมดนะคะ พี่นุให้ดูด้านในเลยปะ
อืม
ดีเนาะโอ้โห ตัวนี้เป็นตัว V นะคะหนึ่งก็จะได้เป็นปุ่ม push start นะคะ ลูกค้าเมื่อตะกี้ตัว G จะเป็นกุญแจเสียบเนาะตัวนี้ก็คือเราไม่ต้องใช้กุญแจเสียบนะคะ เราสามารถเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม push start ได้เลย อันนี้ก็ ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งเนาะพวงมาลัยก็จะเป็นลายไม้นะคะ ตัวนี้นี่ตัดลายไม้เรียบร้อยคอนโซลด้านหน้านะคะ
อืม
ตัวนี้ลายไม้สวยงามมาก นี่ แล้วก็จะมีคำถามอีกคำถาม อ้าวทำไม ปี 2018 ตัวก็เป็นตัวท็อปกว่าทำไมถึงขายแพงกว่าแค่ 10,000 ตัวนี้เราก็บอกเนาะขายตามสภาพนะคะ แต่ว่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมนะคะ ลูกค้า ไมล์ตัวนี้เขา ไมล์เยอะนิดนึงอ่ะ ตัวนี้ไมล์เยอะนิดนึงนะคะ ไมล์ตัวนี้ไมล์อยู่ที่ 150,000 กว่าโล ไมล์150,000 กว่าโลราคาก็เลยขายถูก เดี๋ยวลูกค้าจะสงสัยอีกทำไมตัวก็เป็นตัวท็อปปีก็ใหม่กว่าทำไมขายแพงกว่าแค่หมื่นเดียว ตัวนั้นปี 2017 ขาย 679 ตัวนี้ปี 2018 ขาย 689 เนาะบอกลูกค้าแล้วนะ คันนี้ไมล์152,000 กว่าโลนะคะทำไมถึงขายถูกขายไมล์แท้ขายไมล์จริงนะคะ 689,000 บาท ได้ตัวท็อปปี 2018 เนาะ เบาะหนังภายใน โอ้โห พวงมาลัย multifunction ตัวนี้มีจอถอยด้วยนะคะ ลูกค้า คอนโซลอะไรเหมือนกันหมด แตกต่างกันแค่พวงมาลัยเป็นลายไม้ คอนโซลลายไม้เนาะ ตัวนี้มีจอถอยนะคะ แล้วก็ เป็นเบาะหนังเนาะ เบาะหนัง แล้วก็มีเบาะไฟฟ้า เห็นไหมเลื่อนได้ไหม นี่ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ตัวนี้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเนาะ นี่เลย แล้วก็ให้ดูหน่อยที่ว่าเบาะ ตรงกลาง อ่ะ นี่เลย เบาะตรงกลางที่บอกว่ามันต่างจากตัว G ยังไงก็คือตรงกลางตรงนี้มันจะเป็นเบาะแยกนะคะ เบาะแยกเราสามารถเดินขึ้นลงได้เลยเนาะตัวนี้ แบบให้เด็กๆเดินขึ้นลงได้แล้วก็ที่วางกงวางแก้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะต่างกันนิดนึง ตัวนี้จะมีลายไม้คือสวยมาก ลายไม้ตัดเพิ่มความหรูหรานะคะ ตัวนี้เนาะอ่ะใครที่หาอยู่นะคะมี2คันให้เลือกนะคะ ถ้าลูกค้ามาดูสภาพไม่ได้เน้นแบบโอ้โหไมล์จะเยอะขนาดนี้ไมล์150,000ปี 2018 19 20 21 22 รถ 4 ปีเนาะ รถ 4 ปีไมล์150,000เรียกได้ว่ารถใช้งาน รถครอบครัวก็ใช้จริง ใช้งานจริงเดินทางจริง ก็ถือได้ว่าไมล์ไม่เยอะค่ะลูกค้า ราคาหั่นครึ่งเนาะราคาหั่นครึ่งออกห้างล้านกว่า 2 คันนี้ราคาอยู่ที่ 679,000 บาทกับ 689,000 บาทนะคะ ใครสนใจรถ 2 คันนี้ชอบเป็นคันไหนเนาะ ไม่ได้เน้นฟังก์ชันก็เป็นปี 2017 อ่ะถ้าเน้นออปชันขึ้นมาหน่อย ชอบเป็นตรงลายไม้ พวงมาลัยลายไม้ ชอบตรงเบาะหนังเนาะก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ ไม่ว่ากันในส่วนของเลขไมล์เนาะก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ 689,000 บาทกับ Innova 2.8 Crysta Auto ปี 2018 คันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปด้านหน้ากันเนาะไป ฟืบ นี่เลย ก็ ยังไงนะคะ ใครที่ดูไลฟ์สดอยู่เนาะฝากขอบคุณนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาตลอดทั้งคลิปเนาะวันนี้ก็มีรถครอบครัวมานำเสนอนะคะ เป็นรถที่ใช้งานง่าย อะไหล่หาง่าย วัสดุหาง่ายนะคะ และที่สำคัญไม่แพงด้วยเนาะมีอะไหล่ทุกที่ทุกจังหวัดมีโชว์รูมทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าก็เป็นแบรนด์ที่นิยมเนาะและที่สำคัญราคาหั่นครึ่งเลยนะคะ ราคาล้านกว่าตอนนี้เหลือไม่ถึง 700,000 บาทนะคะ ฝาก 2 คันนี้ไว้ด้วย Toyota Innova 2.8 Crysta Diesel เกียร์ออโต้ทั้ง 2 คันนี้นะคะ ก็ยังไงฝากด้วยนะ ใครที่มาดูไลฟ์สดไม่ทันอยากดูรถ มีให้เลือก 700 คันนะคะ ลูกค้าเข้าไปดูได้ใน www.ดูรถมือ2.com นะคะ ลูกค้าก็สำหรับวันนี้เนาะปุ้ยฝากเบอร์โทรอีกทีนะคะ 0832222203 สนใจรถคันไหนสอบถามรายละเอียดปรึกษารายละเอียดได้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ